กราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราก็จะ พามาหาเงินกันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาสำหรับ แอปตัวเดิมเลยนะครับ ที่ผมได้ทำการทำไปเมื่อวานเนาะผมก็มีทำไปอยู่บ้างนะครับสำหรับแอปตัวนี้ผมก็ได้ทำการถอนไป เยอะอยู่พอสมควรนะสำหรับแอปนี้ผมก็ลองไปคำนวณมาแล้วเนาะว่าผมถอนมาเท่าไหร่นะครับสำหรับแอปนี้ผมก็ถอนไปแล้วทั้งหมด ประมาณ 1,100 อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ผมถอนไปสำหรับแอปนี้นะครับ ที่ผมเล่นไปแอปสำหรับแอปนี้นะผมเล่นไปประมาณ7 วันนะครับ ที่ผมได้ทำการเล่นไปเนาะแล้วผมก็ได้เงินมา 1,100 นะครับสำหรับแอปตัวนี้นะที่ผมได้ทำการถอนมาระยะเวลา 7 วันเนาะ และสำหรับใครที่อยากจะลองมาเล่นหรือว่าอยากจะลองมาหารายได้นะครับ หรือว่าจะมาถอนเงินนะครับ หรือจะมาหาเงิน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยก็สามารถกดกันมาได้เลยนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าทุกคนดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็ทำการเข้าสู่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่โหลดเสร็จปุ๊บผมก็จะพาไปสอนวิธีการหาเหรียญกันเลย วิธีการหาเหรียญ นะครับ ก็เป็นการ เล่นเกมนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยก็จะมี เป็นพวกผลไม้เนาะให้เราแบบว่าจิ้มไปนะครับ ว่าให้เราเลือกผลไม้นะครับที่มันเหมือนกันเนาะเขากดไป อย่างน้อย ต้อง3คู่ขึ้นไปนะครับ ถึงเราจะสามารถทำการเลือกผลไม้ที่มันหายไปได้นะครับเราเล่นแบบนี้ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหมดหน้ากระดานนี้เนาะยิ่งทุกคนเล่นมันก็ยิ่งจะมีเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ มันก็ทำให้เราแบบว่า งงนะครับงงกว่าเดิมเนาะ อันนี้ผมก็เริ่มที่จะงงแล้วนะเพราะมันไม่ค่อยมีที่จะไปต่อได้แล้ว อันนี้เราก็ไปแบบผมก็แบบเล่นมั่วๆนะถ้ามันไหนมันไม่มีต่อผมก็กดแบบมั่วๆเลย นี่ก็ประมาณนี้ละกันนี่เล่นเล่นนะครับ เป็นเกมเล่นง่ายๆนะครับ แต่ถ้าทุกคนเล่นแบบว่าใกล้จะหมดแล้วเนี่ยแต่แบบว่าแต่แพ้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเสียเวลาเนาะแนะนำว่าให้เล่นแบบว่าใจเย็นๆนะครับ เล่นแบบใจเย็นๆเอาชัวร์ดีกว่าเนาะ มันจะได้แบบว่าไม่เสียเวลานะครับ ถ้าแบบคนเล่นไปเล่นมาครับมันเล่นนานเนาะสำหรับเกมเนี้ย ค่อนข้างที่จะนานอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะหรือว่าผมคิดไปเอง เพราะมันแบบ ยังไงอ่ะมันดูงงนะครับ ผมต้องแบบนั่งมาคอยมานั่งดูนะครับเนี่ย ก็กดเล่นไปแบบนี้นะครับนี่ อย่าให้ช่องมันเต็มนะครับ ถ้าช่องมันเต็มเราก็จะแพ้นะครับ เราก็ต้องไปเริ่มใหม่เลยนะ มันก็จะเสียเวลานะครับ นี่ ผมก็เล่นหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะได้รับเหรียญมา 69 เหรียญนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้เหรียญเยอะขึ้นนะครับกดรับตรงนี้เลยนี่คูณ5นะครับพอเราก็จะรับคูณ5ไปเลยแล้วเราก็จะได้เหรียญ เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญลอยตรงนี้ด้วยนะนี่เหรียญลอยนะครับเราสามารถกดรับได้เหมือนกันเรากดรับไปเลย นี่95 เหรียญนะครับแล้วก็กดรับ ได้เหมือนกันเลยนี่แต่อันนี้จะเป็นคูณ3นะครับเราก็ได้เหมือนกันเลยได้เหรียญเยอะขึ้นนั่นเอง แล้วก็ มีให้เราเชิญเพื่อนด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนี่เชิญเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นพวกหมุนสล็อตอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนสุดเลยนะก็อยู่ข้างกับเพชรนะครับก็จะมีให้เราเช็คอินนะครับก็ประมาณนี้ละกัน แล้วส่วนต่อไปนะครับก็ให้ทุกทำการมากดตรงนี้นะครับคำว่างานนะครับกดไปเลย แล้วก็เสร็จปุ๊บอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับก็ด้านบนอันแรกเลยนะครับที่ผมบอกไปเนาะคือการเช็คอินนะครับ ได้วันละ300เหรียญนะครับแล้วก็มีภารกิจเยอะแยะมากมายก็มีให้เราดาวน์โหลดแอป ดูโฆษณาวิดีโออะไรประมาณนี้เลยนะครับ และถ้าคนเลื่อนลงมาสุดนะครับทุกคนจะเห็นคำว่ากรอก ID คำเชิญนะครับก็คือรหัสเชิญของผมนั่นเองก็สามารถมาใส่กันได้นะครับ หรือใครที่มีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนก็ได้นะหรือใครที่ใส่ของผมผมก็ต้องกล่าวขอบคุณมากนะครับที่ใส่ของผมเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนวิธีการทำภารกิจนะครับคนน่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะสำหรับภารกิจตรงนี้นะครับ แล้วส่วนต่อไปผมก็จะไปสอนวิธีการถอนเงินเนาะวิธีการถอนเงินนะครับก็กดที่ด้านบนที่เขียนคำว่าถอนนะครับ ก็กดไปเลย กดเสร็จปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นกฎการถอนเงินนะครับก็ลองมาอ่านกันดูนะครับกฎการถอนเงิน แล้วกดโอเคไป หน้าตาถอนเงินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีถอน เข้า wallet อย่างเดียวนะครับก็ถอนขั้นต่ำเลย10 บาทนะครับสูงสุดคือ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็10 บาทเราจะใช้เพชรนะครับ300 เพชรขึ้นไปถึงถอน10 บาทได้เนาะแต่ถ้าใช้100 บาทนะครับถึง 1,000 บาทเราจะไม่ใช้เพชรแม้แต่เพชรเดียวนะครับใช้แค่เหรียญเท่านั้นนะครับ ผมวันนี้ผมก็มีเงินอยู่134 บาทนะครับผมก็จะ ถอนให้ดูกันเลยแล้วกันเนาะ100 บาทนะครับนี่ถอนกดถอนเลยนะ นี่อันนี้เราก็ใส่เบอร์ของเราไปนะครับ อันนี้เรากดคำว่าสมัครถอนนะครับจากนั้นก็กดยืนยันแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกรอบนะครับ นี่เราก็ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็รอเงินเข้าอย่างเดียวนะครับ ก็ อันนี้โฆษณาก็ขึ้นมาเนาะอันนี้เราก็ รอสักครู่นะครับ อันนี้ก็การใช้จ่ายนี่คือหน้าประวัติการถอนเงินนะครับวันที่30เลยเมื่อวานก็วันที่29ผมก็ได้ทำการถอนไปอยู่นะ100 บาท ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับแอปตัวนี้นะครับนี่100 บาทถอนให้ดูกันแบบสดๆนะครับ ที่ผมทำคลิปมาผมไม่เคยตัดเลยนะผมก็ทำให้แบบว่าให้มันดูเรียวที่สุดนะครับผมจะพยายามไม่ตัดเลยนะนี่ก็ประมาณนี้ละกันนะ และสำหรับคลิปนี้ก็ คงไม่มีอะไรมากมายอย่างเช่นเคยเนาะก็เป็นแอปเดิมๆนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจก็ ลองทำกันดูนะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ แอปตัวนี้นะครับก็ ก่อนที่จะจากลากันไปเนาะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ต้องกลับตัวกลับลาไปก่อนบ๊ายบายครับ